สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่องหัวใจโฟวิน สี่คูณสี่ นะครับ กับผมน้าบีเนาะ อ่า มื้อนี้กะเอาปืนออกมาเช็ดๆถูๆนะครับ อ่า ก็เลยได้ถือโอกาสถ่ายคลิปนะครับ เล่าประสบการณ์การใช้งานนะครับของปืน อ่า ป้องกันตัวนะครับ ปืนพกป้องกันตัวของ อ่า ยี่ห้อ ซี แซด นะครับ รุ่น พี สิบ ซี นะครับ สำหรับปืนกระบอกนี้นะครับ ก็เป็นปืนสวัสดิการ อ่า สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ สคบเนาะ นะครับ อ่า รับมาก็ประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วนะครับ รับมาไว้ หกเจ็ด เดือนก็เพิ่งยิงไปประมาณ สิบ กว่านัด แล้วก็เก็บนะครับ อืม จะมีการตกแต่งแหน่จักหน่อยนะครับ ปัดมันชุดลั่นไกเนาะ ปัดมันสไลด์อิหยังต่างๆนะครับ อ่า ก็เปลี่ยน เปลี่ยนสปริง สปริงไกนะครับ เปลี่ยนสปริง อ่า ไม่สปริงไกนะครับ สปริงเข็มแทงชนวนนะครับ สปริงเข็มแทงชนวน แล้วก็ติด อ่า กันลื่นตรง อ่า ข้างหน้านี่นะครับ ตรงสไลด์เนาะ เวลาเราสไลด์ อ่า คีบข้างหน้านะครับ มันจะรู้สึกว่ามันเจ็บเลยได้ติดนะครับ อ่า ก็นอน นอน นอนกล่องยาวนะครับ ก็จับจับเช็ดๆถูๆนะครับ ก็บ่มีอิหยังหลายเนาะ สำหรับ อ่า ซี แซด ก็เป็นปืนที่ อ่า ไว้ใจได้นะครับ สำหรับการจับนะครับ ก็เข้ามือดีนะครับ มือน้อยมือใหญ่ก็เข้ามือดีเนาะ อ่า ก็เป็นปืนน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ความคิดส่วนตัวว่ามัน มันหล่อเนาะ เออ สวยงาม มันหล่อนะครับ ก็บ่อยากแต่งหลายอิหยังครับ ก็ซื้อมาก็ใช้เปลี่ยน อ่า สปริงเข็มแทงชนวน แล้วก็ปัดมัน อันนี้ก็จบเลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์แต่งก็มันก็มีนะครับ เริ่มมีหลายแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก อ่า ไกนะครับ ต่างๆก็ ก็หลายนะครับ แต่ว่าก็ ผมก็คิดว่าบ่จำเป็นที่จะต้องมา อ่า ไปเปลี่ยนไปหยังมันเนาะ อ่า อันนั้นมันเป็นความคิดส่วนตัวของ อ่า นักแต่งปืนเนาะ เอาไว้แบบนี้ก็ มันบ่ได้ใช้หยังนี่แหละนะครับ เอาไว้ป้องกัน ทรัพย์สินเจ้าของเก็บไว้บ้านนะครับ อ่า ฮอดเวลาก็ เช็ดๆปัดๆถูๆนะครับ ทำความสะอาดไปนะครับ อืม สำหรับที่ยิงมานะครับ สิบกว่านัดเนาะ สิพอปีล่ะ ก็ ถือว่า นุ่มมือดีนะครับ ถือว่านุ่มมือดีก็บ่มีหยังติดขัดเนาะ อ่า ความแม่นยำก็แม่นยำใช้ได้นะครับ โดนโดนนะครับ มา มาจับมาปัดมาเช็ดถูนะครับ ก็ดีกะ มันก็เป็นปืนโพลิเมอร์เนาะ สนงสนิมก็ ขึ้นยากนะครับ ถ้าเรารักษาแหน่ก็ รักษามันก็ บ่ บ่ บ่ขึ้นสนิมบ่หยังนะครับ ก็ใช้ได้โดน นะครับ จับถนัดมือดีครับ อืม จับถนัดมือดี ก็ คิดว่า อ่า เลือก เลือกบ่ผิดนะครับ ที่ ที่เลือก อ่า cz p สิบสี่ กระบอกนี้นะครับ เอาไว้ใช้งาน นะครับ ปืนกระบอกแรกป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของเจ้าของนะครับ ก็ เป็นปืนที่สวยงามนะครับ มาจับถนัดมือดีเนาะ อนาคตก็คิดว่าอยากจะซื้อซองปืนซองหยังมาใส่ให้มันดีๆนะครับ เข้าสนามเข้าหยัง สำหรับซองหนังแบบนี้มันก็ มีข้อดีข้อเสีย นะครับ ข้อดีก็คือบ่ บ่เฮ็ดให้ปืนถลอกเนาะ ข้อเสียก็ อ่า อาจจะ เวลา เวลาพกเวลาเหน็บนะครับ มันก็อ่อนอ่อนนะครับ มันก็เลยจะเฮ็ดให้ อ่า บ่กระ บ่ เวลาชักปืน เวลา อ่า เสียบปืนเข้าอาจจะบ่ บ่เร็วเท่าที่ควรนะครับ อันนี้ก็ มีไว้ก็เอา เก็บไว้ซื่อซื่อเนาะ เออ ฝากเป็น พิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับ น้าๆนะครับ ที่กำลังคิดจะ มี ปืนนะครับ กำลังจะ ขอซื้อปืนสักกระบอกหนึ่งนะครับ อืมจะ อีกเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ cz p สิบสี่ ก็สวยงามดีนะครับสวยงามกระชับมือจับกระชับมือดีเนาะ อ่านี่ นะครับจับกระชับมือดี ความแม่นยำนี่ก็บ่ต่างกันดอกนะครับขึ้นอยู่กับ คนยิงนะครับคนการฝึกฝนมากกว่านะครับ ปืนทุกกระบอก แม่นก็ พอๆกันล่ะ ก็ขึ้นอยู่กับ เจ้าของปืนว่า สิคุมปืนได้ดีขนาดใดนะครับอืม อุปกรณ์แต่งก็ประปรายมีนะครับหลาย พอๆกันนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ อ่ามีโอกาสก็สิไปเข้าสนงสนามนะครับ ยิงรีวิวอีกให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการเว้าการมาแชร์ประสบการณ์ นะครับซื่อๆเนาะว่า จับแล้วเป็นแบบใดนะครับรูปทรงเป็นจั่งใด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ลืมบอกไปเนาะ แมกกาซีน แมกกาซีนเขาแถมมาให้สามอันนะครับ ปืนโครงการแถมให้สามอันเนาะ บรรจุสิบห้านัดนะครับบรรจุสิบห้านัด สามแมกกาซีนนะครับ อ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ฝาก นะครับกดไลค์กดติดตามช่องเนี่ยนะครับ อ่า โอเคครับขอบคุณมากครับ